ผลโกโก้นั้น มันมีหลายสีนะครับสีผลโกโก้ขณะนี้ที่เรามองเห็นเราก็จะเห็นเป็น สีเขียว สีเหลือง และก็สีที่กึ่งเขียวกึ่งเหลืองก็คือลูกที่เป็นสีดำการตัดผลโกโก้นั้นมันเป็นเหตุผลต้นน้ำถ้าหากว่าเราตัดผลโกโก้ขณะที่มันสุกพอดีก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็จะทำให้ ช็อกโกแลตของเรานั้นมีคุณภาพดี นะครับ โกโก้นั้นเป็นต้นทางแต่ช็อกโกแลตนั้นเป็น product หรือผลผลิตปลายทางเกี่ยวข้องยังไงกับสีผลของ โกโก้ นั่นก็คือว่า เวลาที่เราจะตัดผลโกโก้นี้ นะครับเราควรจะตัดผลโกโก้ แบบไหน ครับ สิ่งที่เราจะพบจะเห็นและจากการวิจัยเขาก็บอกว่า เวลาเราตัดผลโกโก้ เราจะต้อง ตัดดังนี้นะครับ หากว่าเป็นสีเขียว มันเป็นผลอ่อนที่ยังไม่แก่จัด เมล็ดข้างในของมันก็จะไม่เต็มจะได้เม็ดลีบนะครับอย่างนี้ไม่ควรตัด สิ่งที่ควรจะตัดก็คือ ช่วงที่มันเกิดการเปลี่ยนสีนะครับ จะเป็นสีเขียวออกเหลืองนะครับหรือออกเหลือง นะครับลักษณะชนิดแต่มีสีเขียวติดอยู่นะครับหรือจะมีสีเหลืองอ่อนๆประมาณนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ แต่หากแต่ถ้าหากว่าเป็นสีเหลืองประมาณนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ สีแตกต่างกัน สีเหลืองขนาดนี้ มันก็จะแก่จัดเกินไปนั่นเองอพอแก่จัดเกินไปแล้ว เวลาที่เราแกะผล เราผ่าผลนะครับจะเจอเม็ดข้างในของมันนั้นส่วนมากแล้วมันจะมีการงอกในผลอันนี้ก็จะทำให้ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัด ถ้าหากว่าไม่อยากให้เขาคัดทิ้งหรือถูกพ่อค้ากดราคาอย่าตัด ผลที่มีสีเข้มไปนะครับในสายพันธุ์นี้ ผมก็เป็นสายพันธุ์ที่ เวลาที่มันดิบอยู่มันยังอ่อนอยู่เป็นผลสีเขียวเวลาสุกมันก็จะเป็นผลสีเหลือง นะครับแต่ถ้าหากว่าใครที่เป็นสายพันธุ์ที่เป็นสีแดงถ้าหากว่ามันยังอ่อนอยู่มันก็จะเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าเวลาสุกหรือแก่แล้วพอดีกับการเก็บเกี่ยวมันก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็ตัดตรงช่วงนั้นสามารถที่จะนำไปถ่ายทอดหรือบอกกับคนงานเปรียบเทียบเข้าเห็นชัดเจนเลยว่าอย่างไรควรตัดอย่างไรไม่ควรตัด เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ยกตัวอย่างให้คนงานเห็นเด่นชัดแล้วคนงานเขาก็จะตัดไปเรื่อยทีนี้พอตัดไปเรื่อยเวลาไปส่งขายแล้วก็ทำให้เกิดการปฏิเสธการซื้อขายก็คือผลสีดำผลสีดำนี้ก็คือผลที่เสียแล้วถ้าหากว่าเป็นผลสีแดงเหลืองออกขนาดเนี้ยนะแก่จัดเกินแกงอย่างเนี้ยเราจะไปทำอะไร คำตอบก็คือว่าเราสามารถที่จะนำไป เพาะเมล็ดครับท่านผู้ชม สามารถที่จะผ่าผลโกโก้นี้แล้วก็นำเม็ดข้างในนั้นไปบ่มดินนะครับใส่เป็นถุงแล้วก็เพาะขายนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสักสามเดือนนะครับ สี่เดือนก็จะมอบส่งให้ลูกค้าได้แล้วก็จะทำให้ชาวสวนของเรานั้นมีรายได้อีกหนึ่งทางการตัดนั้น เพื่อความแน่นอนนั้นควรจะนัดกับคนซื้อกับคนขายคนขายควรจะนัดกับคนซื้อนั่นก็คือตัดทุกสิบห้าวันนะครับวันที่หนึ่งก็ตัดรอบหนึ่งวันที่สิบห้าก็ตัดอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นการปลูกโกโก้ก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่ ยั่งยืนเป็นรายได้ที่แน่นอนนะครับ สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญก็คือเราสามารถที่จะแปรรูปได้ด้วยตัวของเราเอง